สวัสดีครับเพื่อนๆถอดออกแล้วก็ ดึงขึ้นไปแขวนเก็บเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับไฟกกเรา เนาะ ก็อย่างที่ได้นำเสนอไปในวิดีโอที่ผ่านมานะครับว่า หมูเราโตแล้วก็เลิกนอนไฟกกแล้ว เราก็เลย ดึงขึ้นไปแขวนเอาไว้ ลดความร้อนภายในฟาร์มด้วย นะครับ แล้วมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ปรับตั้ง ความเร็วพัดลมเพิ่มเพื่อนๆเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆหมูเราก็กำลังจะ ย่างไปวีคที่สิบเพื่อนๆน้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสามสิบขึ้น นะครับสามสิบกิโลขึ้นนะครับก็ตามสเปคนะครับเพื่อนๆเขาก็จะให้ความเร็วพัดลมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ปรับตั้งไปเป็น ยี่สิบห้า เฮิรตซ์แล้วนะครับ ส่วนวิธีการปรับตั้งนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกที ภายในห้องไฟเรา นะครับ ส่วนสเปคการ ควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความเร็วลมภายในฟาร์ม ที่คุณหมอให้มาก็จะอยู่ที่ หน้าตู้ควบคุมนั่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู แล้วก็ นำเสนอถึงขั้นตอนการปรับตั้งพัดลมด้วย นะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ ในฟาร์มของเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆห้องไฟเรา เอาไว้ ดูแลระบบภายในฟาร์มอ่ะเพื่อนๆตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็น auto feed ตัวตู้แรกตั้งแต่ที่เริ่มติดตั้งมาเนาะ ตู้นี้ก็จะเป็น กล่องเอาไว้ เบรกเกอร์ติดตั้งเบรกเกอร์ควบคุม เอ่อไฟระบบไฟอ่ะเพื่อนๆส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้ ควบคุมพัดลม นะครับ การจะปรับตั้งก็จะอยู่ มีอยู่เจ็ดตัวนะครับสองแถวแต่ว่า สวิตช์เขาจะทำไว้แปดนะครับ ก็มีช่องแปดแต่ว่าพัดลมเรามีแค่เจ็ดนะครับ อันนี้คือ หน้าที่เราเอาไว้ดู หน้าจอที่เราเอาไว้ดูว่าตอนนี้อุณหภูมิภายในอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสามสิบเอ็ดเนี่ยเพื่อนๆภายในแล้วเนาะตอนนี้นะ สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็คือตัว ตู้อินเวอร์เตอร์เพื่อนๆเอาไว้ ปรับตั้งนะครับ ปรับตั้ง ความเร็วพัดลมที่ผมได้นำเสนอไป นะครับ ส่วนวิธีการปรับตั้งก็คือ เริ่มแรกเลยนะครับ เพื่อนๆเราก็จะกด เอ่อ ล็อกก่อนเพื่อนๆกดล็อก นะครับ พอขึ้นศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ พอขึ้นศูนย์ศูนย์ปุ๊บก็กด enter หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วกดพาราพอปรับขึ้นลงได้เพื่อนๆเนี่ยปรับขึ้นลงได้เป็นพารานะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็น มันจะปรับเป็น เป็นยี่สิบปรับขึ้นปรับลงได้เพื่อนๆแล้วกด enter สองครั้ง นะครับ แล้วก็ จะปรับเป็น สองพันเจ็ดร้อย เพื่อนๆก่อนที่จะตั้ง ตั้งระบบเนาะก็ให้มาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ก่อน แล้วกด enter สองครั้ง นะครับ สองพันเจ็ดร้อย แล้วกด enter สองครั้ง แล้วก็ปรับขึ้นลงได้เพื่อนๆ ปรับขึ้นลงได้ ปรับขึ้นลงใน ในเฮิร์ตที่เราอยากให้เป็นเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตามสเปคเขาให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ใช่ป่ะ ยี่สิบห้า เราก็กด enter หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วกด อี เอ็กซ์ สามครั้งเพื่อนๆ เพื่อที่จะออกแล้วก็ล็อกเอาไว้ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวระบบจะ รัน รันระบบเนาะเนี่ยค่อยๆขึ้น ทีละจุด ทีละจุด แล้วตัวพัดลมก็จะค่อยๆหมุน นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหม พัดลมเราก็เริ่มขยับแล้ว เพราะว่าการเซตระบบเอาไว้ก็คือ มันจะไม่กระชากทีเดียวไป ยี่สิบ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวเพื่อนๆ มันก็จะค่อยๆ เพื่อ รักษาอุปกรณ์ด้วยเนาะ นะฮะตอนนี้ สิบแปดละ สิบเก้า แล้วเพื่อนๆ ค่อยๆไป เดี๋ยวก็จะเป็นไปถึงไปหยุดจุดที่เรา ต้องการให้เป็นก็คือ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ตามสเปค ที่ทางคุณหมอให้ไว้ เนาะ เนี่ย เก้าถึงสิบ อยู่ที่ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆ ก็คือสเปค ที่เราจะต้องคอยดูแล ส่วนอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าจุดนี้แดงๆนี่ก็คือผมตั้งล็อกเอาไว้ว่า ไม่ให้ เลยไปถึง สามสิบสอง ถ้าถึง สามสิบสอง ปุ๊บ พัดลมก็จะ speed เต็มที่ เพื่อลดอุณหภูมิ ตัวเขียวๆเนี่ยให้ลงมาเหลืออยู่ในแก็บที่สเปคให้ไว้นะครับอันนี้คือวิธีการปรับตั้ง พัดลมเพื่อให้เข้ากับรุ่น หรือว่าช่วงอายุหมูเราตามสเปคที่คุณหมอเขาให้ไว้นะครับ ก็ต้องต้องดูแลกันไปแล้วก็ปรับกันไปเพื่อนๆเพราะว่าการ การใช้อุณหภูมิกับช่วงอายุเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับรวมทั้งความเร็วพัดลมด้วยเพื่อนๆเราก็เลยต้องปรับมีการปรับ อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เข้ากับ ช่วงอายุของหมูเรา นะครับอันนี้คือวิธีการ ปรับตั้ง พัดลมเพื่อให้เข้ากับช่วงอายุหมูเรานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการ ปรับตั้งความเร็วพัดลม เพื่อให้เหมาะสมกับช่วงอายุหมูนะครับ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่า อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลที่ ผมได้นำเสนอไป หรือจะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมูภายในฟาร์ม รวมทั้งการรักษาพยาบาลเบื้องต้น รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เราใช้งาน เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ